เอ
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ท่านอีกคนนึง <laughs> บังไว้บังไว้
เอาแล้วมีอะไร มีอะไรเปล่าสโลแกนอะไรของพี่อ่ะ <laughs> ไม่มี
สองสามเย้
ใกล้หน่อยใกล้หน่อย
เย้
พี่โต้งไปไหนพี่โต้งอ่ะ
กินโจ๊กกินโจ๊กครับ
ตามหาแกตามหาแก
ตัวนี้รถพับ อันนี้ Specialized
รบกวนหน่อยรบกวนหน่อย
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คัน คันนี้ พูม่าเวียงชี่ เสือภูเขา
ไปได้
มาทำ touring
ทั่วประเทศ
อันนี้ริด รุ่นเขาใหญ่ อันนี้ธานินรุ่นอินทนนท์ ตรงนี้เชอรี่ เชอรี่ ดิสซักเกอร์ โซมา อันนี้ ดาร์ก อันนี้ Specialized ครับอันนี้เชอรี่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สวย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 
ตั้งกล้อง วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
3 ก่อน 1 2 3 ก่อน
ใครจะพูดให้ท่านชูชีพพูดเนาะ
นะครับ
เอาไม่ต้องรีบวิ่งมาเลย
พี่ตั้งเสือและโต้งกำลังมา ไผ่อรัน
โน่น นี่หนุ่มไผ่กำลังมา
เวลาที่มันพันกันนะเอาออกยากนะ
แล้วโต้งกำลังใส่วิดีโอมาเลยครับ
เอารถมาโชว์เลยพี่โต้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอารถสักคันหน่อยสักคันหน่อย
รถตรงหน้าสวนดอกไม้เลย
คันเล็กดีกว่าครับ
รถสวนดอกไม้
ตรงกลางแล้วก็บังเลย สวยครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับบริเวณลานวัฒนธรรม ข้างสถานีตำรวจ
อำเภอเชียงแสน
ไม่ใช่ตำรวจนะ
ตำรวจนะ
โพลิสนี่
โพลิสนะฮะ เป็นไงครับวันนี้ทุกคนพร้อมกันไหมครับ
พร้อมมากเลย
พร้อมมากเลยครับอาจารย์
พร้อมสุดๆเลย
อากาศ
ครับสบายดีครับ
มาดีแล้ว
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งคงไม่มีฝนนะครับ
แต่ละคนพูดเลยไปอะไรก่อน
ครับวันนี้อากาศดีครับเช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มผมเราคงปั่นไม่ร้อนครับเยี่ยมมากครับวันนี้ครับ
คนนี้
เอาเป้เป้
เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะคะหมายถึงแถวๆนี้ค่ะหนักไปหน่อย
อะไรหนักอะไร
ติดตามไปด้วยกันนะคะให้จบทริปเลยเย้
ตั๊กแตนต่อยตาครับเมื่อคืนนี้
ป้า
ขอบคุณทุกคนครับที่ ได้รับความสุข
ขอบคุณ
สำหรับวันนี้ครับทริปนี้นะครับ
ครับเย็นเจี๊ยบครับ
เจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบหรือหวานเจี๊ยบ
สบายดีครับสบายดีครับ
ได้ข่าวว่าหลายคนด้วย
อยู่ดีกินหวานครับอยู่ดีกิน
อยู่ดีกินหวาน
ครับ
เย็นเจี๊ยบเลยนี่แหละครับเย็นเจี๊ยบนี่แหละเป็น อะไรที่จะไม่ลืมเชียงแสนอีกเลย
เปิดแอปติดตามนะครับติดตามตัวยัง
อ๋อเปิดแล้วเพิ่งจะปิดครับ
อ๋อ
เพราะว่า message มาแล้ว
อ้าว เจริญ
เอา
แนะนำตัวเองหน่อยพี่เจริญ
ว่าอะไรดีอ๋อขอให้บ่ายๆนี้ขอให้เย็นเหมือนเช้านี้แล้วกันครับเพราะว่าเมื่อวานบ่ายโอ้ยร้อนมาก วันนี้ขอให้เย็นๆนะครับจะได้ปั่นสบายๆ
วันนี้อากาศดีนะครับเมื่อคืนฝนตก มาทั้งหมดที่ผมเหนื่อยที่สุดครับขับรถสวิต
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคนขับตามด้วยคนเป็นเพื่อน โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขกับการปั่นทริปนี้ครับ